สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คุยกันหลังหวยออกนะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็นะครับแบบนี้เลยนะครับคุณครับ ก่อนคุยกันหลังหวยออกโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน ข้อมูลในวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้น สวัสดีครับ คุณครับก็ นะครับเป็นอันว่านะครับ ออกไปแล้วนะครับ คุณครับแบบนี้นะครับ 0นะครับ59 696 เลขออกเบิ้ลหามอีกนะครับ คุณครับก็เลขหน้าหลังนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ก็เลขย้อนงวดของเรานะครับ61ก็ออกแบบนี้นะครับ คุณครับก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างมากนะครับ อาจารย์ไม่ถูกนะครับ อาจารย์ไม่ถูกเลยนะครับ ก็เลขมันเข้าแค่ เลขเราได้3ตัวแต่มันเข้า2ตัวเราก็หมดปัญญานะครับ คุณครับก็แบบนี้เลยนะครับ เลขวิ่งของเรานะครับ มันไม่มี96กันนะครับ ในใบแดงของเราใบเล็กของเราก็ชวดหมดเลยนะครับ มันแบบนี้เลยนะครับ คือไม่มีมันมี67นะครับ คุณครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เลขนะครับ เลขย้อนงวดของเรานะครับ มันก็พลาด มันไม่พลาดนะครับนี่เห็นไหมครับอย่างนี้นะครับเนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าเลขมันออก2ตัวนะครับแทนที่เราจะเอา9กับ4มาเสียบก็ยังถูกโต๊ะก็ยังดีนะครับ668อย่างเงี้ยนะครับ หรือ688คิดว่าเลขมันเบิ้ลแน่นะครับ ก็แล้วก็ไม่มี8นะครับ8ก็หายไปเลยนะครับ คือชนกันนะครับ แบบนี้4กับ8เพราะเรายึดมั่นมาเป็นหลาย10งวดนะครับ มันก็เลยนะครับคุณครับมันก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณครับมันก็เป็นแนวทางนะครับ อาจารย์ก็เตือนอยู่แล้วนะครับ เลขทุกชุดนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ เลขมันถูก3ตัวมาตลอด แต่เขาออก2ตัวเราก็หมดปัญญานะครับ คุณครับ6กับ1นะครับ เลขย้อนงวดนะครับเลขย้อนงวดของเรา6กับ1นะครับ บางท่านก็นะครับอยากจะทราบนะครับว่ายังไงก็งงบอกว่าเลขมันมายังไงนะครับ เลขย้อนงวด ชี้แจงเลยนะครับ บางท่านนะครับ อาจารย์ก็ชี้แจงไปหลายคลิปเลยนะครับ บางท่านไม่ได้ กดติดตามมาไว้ท่านจะรู้เลยทันทีนะครับ ว่าสูตรย้อนงวดมันมาจากตัวไหนนะครับ อย่างเช่นงวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวดูเรียงเบอร์เก่านะครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับเห็นไหมนะครับเนี่ย8นะครับ เราก็มาเอา8ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ8ย้อนงวดนะครับ8 8 2มันได้16มันออกที่61ไปเลยนะครับ เราก็ไปเอา62คุณครับงวดที่แล้วเราเล่น72มันออก77ขอโทษจริงๆนะครับ คุณครับมันก็ออกไปที่61ใช่ไหมครับ อย่างนี้เลยนะครับ เลขโอ้โหนะครับนี่คือนะครับ9กับ2ของเรานะครับ คุณครับก็9กับ2ก็ตัดมามันถูก3ตัวอย่างเงี้ยนะครับ แต่แล้วเขาออก2ตัว มันก็จนปัญญานะครับ0ก็ไม่มี0กับ5 5ก็ไปอยู่ใน นะครับ5กับ0นี่ก็ไปอยู่ในนี้เลยนะครับก็มันเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับคุณครับมันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเลขแล้วสูตรที่เราได้อีกชุดหนึ่งนะครับมันเป็นเลขอะไรครับมันไปออกนะครับสูตรฟันธงของเรานะครับมัน476นะครับเพราะว่า8กับ4ไม่มานะครับคุณครับก็เรียบร้อยก็ไปออกใน ครั้งที่เท่าไหร่นะครับไปออกในตัวนี้นะครับแต่มันก็ไม่ถูกกันแล้วนะครับมันกลับนะครับเราเอา7667เพราะในใบเล็กของเรามันกลับนะครับ งวดที่แล้วมันไม่กลับแต่สูตรไม่กลับนะครับสูตรไม่กลับก็คือสูตรตัวให้แม่นๆของเขาคุณลองดูสิครับเนี่ยนะครับเราก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนจริงๆนะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเนี่ยเราไปเอาตัวนี้6 7เลขมันออก96ก็ซ้อนกันอยู่แค่นี้เองเนี่ยเขาเรียกว่าดวงของเราจริงๆนะครับดวงไม่ถึงจริงๆนะครับหมดปัญญาเหลือเกินนะครับก็เสียอกเสียใจนะครับคุณครับเนี่ยเราได้96อยู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยแล้วเราทำไมถึงมองไม่เห็นนะครับเราก็ไปเอาอย่างนี้เลยนะครับ6 9 8 3ตัวไปอย่างนั้น คุณครับเลขเขาก็ออกแค่2ตัว เรามาตามสูตรนี้กันเลยนะครับว่าเราเอามาจากตัวไหนนะครับคุณครับ ก็คงมีสักวันเลยนะครับเอาจากตัวไหนนะครับก็คือเราตั้งเลยนะครับตัวนี้ก็คือเลขท้ายที่ออกไป77แล้วก็ใช้7มาย้อนนะครับมันก็ถูกจริงๆนะครับแต่เราไม่มีในใบแดงของเรายังไงครับมันไม่มี69นะครับมันไม่มีจริงๆนะครับเราก็ สุดปัญญานะครับมันไม่มีนะครับ <laughs> นะครับก็ออกเลี่ยงไปอย่างนั้นนะครับเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับไม่มี69ก็เลยต้องพลาดมี67ก็เลยต้อง67อย่างนี้นะครับ นะครับ มาดูเลยนะครับในงวดถัดไปนะครับเราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับเลขวิ่งของเรา มันพลาดไปแล้วก็ขออภัยนะครับคุณครับเพราะว่าเราได้6กับ1แล้วก็ไปแยกออกจากกันเป็น6 2ไปนะครับ เราเอาเลขท้ายมาตั้งนะครับงวดที่แล้วมัน77เราเพิ่ม7ใช่ไหมครับทีนี้6 1นะครับดูนะครับโอ้ประกาศตัวนี้ก็ไม่มีหมึกนะครับเปลี่ยนหน่อยนะครับ สำหรับท่านถ้าท่านดูอาจจะโชคดีนะครับเพราะ61นะครับ <laughs> มันเลขย้อนงวดของเรานะครับอ้าวเมื่อสักครู่ว่าจะทำเลขย้อนงวดต่อเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยววางอยู่ตรงไหนนะครับอ๋อนี่นะครับคุณครับย้อนงวดก่อนนะครับให้มันจบไปเป็นขั้นตอนก่อนนะครับ นี่นะครับย้อนงวดนะครับมันออกไปเมื่อสักครู่นะครับก็ออกไปที่61นะครับ61อย่างนี้เลยนะครับมัน6กับ1มาด้วยกันเราเล่น2กับ7ไม่ออกงวดที่แล้วก็ออก2เอา2 2แต่เรา7 7เราได้ตัวนั้นก็มีคนถูกนะครับ นะครับ88ใช่ไหมครับงวดนี้นะครับเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยเลขที่ออกไปงวดที่แล้วนะครับเราก็เอาเลขงวดที่แล้วก็คือ7มาตั้งตรงนี้นะครับ7 7มาตั้งนะครับเพราะมันออกงวดที่แล้วมันออก77แล้วเราก็เอาเลข ย้อนงวดนะครับก็คือหลักหน่วยก็คือ6อย่างเงี้ยนะครับ6อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย6 6ก็คือ6ตัวนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับเนี่ยย้อนงวดนะครับเลขท้ายกับเลขตัวนี้นะครับอย่างงวดที่แล้วมัน88นะครับ เราก็ได้อะไรครับเราได้3กับ8นี่นะครับเลขย้อนงวดของเราคุณครับผลปรากฏมันมาทั้งบนทั้งล่างนะครับข้างบนมันก็ออกไปที่อะไรครับ9 6นะครับ6 9 6ตอนก่อนมันออก6 4 6แล้วก็มาออก6 9 6ก็คือเปลี่ยนจาก9เป็น4เพราะเรา4กับ9 4กับ9เราไม่ผิดเลยนะครับคุณครับก็อาจารย์ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะ4กับ9เราไม่ผิดแต่ที่ไหนได้เขาไม่มาเนี่ยชุดตัวนี้มันพาเราไปเลยนะครับก็ไปออกครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยครับนะครับเลขหลังเลขหน้านะครับคุณครับก็คือเนี่ย9กับ2เข้ามาตั้งกี่งวดนะครับก็เหมือนกันนะครับแต่แล้วมันก็ ออก9กับ6นะครับมันก็เบิ้ลไปนะครับ คงจะรู้แล้วนะครับสำหรับเลขงวดหน้านะครับ3กับ8นะครับ3กับ8นะครับเลขย้อนงวดนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาตามสูตรตัวนี้เลยนะครับสูตรตัวนี้นะครับนี่อันนี้มันดูไปเลอะหน่อยนะครับอันนี้ตัวนี้มันดูสะอาดกว่านะครับมันก็ฟันไปตัวนี้มันก็พลาดนะครับ6 8 9นะครับมันก็ไม่ออกนะครับมันก็ออก2ตัว เราตั้งเลยนะครับเราได้อะไรครับเลขท้ายนะครับ6 1แล้วก็เพิ่ม1นะครับลองดูเลขวิ่งตัวนี้นะครับคุณครับ ลองดูนะครับว่าเขาจะเกาะคู่แบบนี้เขาเกาะคู่นะครับเนี่ยจาก8มาเป็น9แค่นั้นเองนะครับเรา3ตัวอย่างนี้แต่เขาออกแค่2ตัวนะครับ เราได้อะไรครับ2กับ7นี่นะครับเนี่ยเราได้9ขึ้นมาตัวบนแล้วก็0มันมากับอะไรนะครับก็ดูนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยคุณครับเนี่ยนะครับเนี่ย ถ้าเราจับจริงๆนะครับตอนนี้เราจับ2ตัวเอาไว้เลยนะครับเขาจะเบิ้ลยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็จับนะครับ9 7นะครับแล้วก็0 7เอาไว้อย่างนี้นะครับ2ตัวก่อน นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเลขวิ่งที่ยังไม่พลาดนะครับ ในใบนี้เราจะไม่มี07เลยนะครับจะไม่มี07มันมีแค่97นะครับมันออก07ก็ได้นะครับเพราะก็เลี่ยงได้นะครับเลขนะครับเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ เสียดายนะครับ61นะครับคุณครับมันไปเข้าเลขย้อนงวดของเราเต็มๆเลยนะครับ เราก็มาไพ่4กับ8นะครับ ก็ขออภัยนะครับคุณครับ มันจริงๆนะครับออก2ตัวเราก็จนปัญญานะครับจนปัญญานะครับพอเลขออกเบิ้ลหามนะครับ นะครับออกเบิ้ลหามนะครับก็เป็นแบบนี้ไปเลยนะครับก็ยังไงยังไงก็ได้ นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอาจารย์ก็เตือนอยู่แล้วนะครับเลขมันทำท่านะครับมันถ้าจะเบิ้ลหามอีกครั้งอะไรอย่างนี้นะครับคุณครับวันนี้นะครับก็ประกาศออกไปเมื่อสักครู่นะครับเราก็พลาดไปนะครับเพราะเขาออกแค่2ตัว นะครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะทราบนะครับสำหรับท่านที่เลขย้อนงวดนะครับก็คือ ได้ที่ 3 กับ 8 นะครับ3กับ 8 หรือ 8 กับ 3 นะครับเมื่อสักครู่ที่ทำไปนะครับนั่นก็คือเลขวิ่งตัวจริงนะครับ ขอไปครับเอา 6 กับ 7 มาตั้งนะครับ 6 กับ 7 นะครับเลขย้อนงวดมันได้ 3 นะครับ3กับ 8 ถูกต้องนะครับเนี่ย3กับ 8 ถูกต้องนะครับงวด วันที่ 1 นะครับพฤศจิกายนนะครับคุณครับก็ ลองไปเป็นแนวทางนะครับเพราะงวดที่แล้วมันได้ 6 กับ 1 มันมาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับมาทั้งล่างทั้งบนเลขย้อนงวดนี้เราไม่ผิดจริงๆนะครับคุณครับมันเราก็ไปหลงตัวนี้จริงๆเลขย้อนงวดจากนี่มาเลยนะครับอาจารย์เคยชี้แจงแล้วนะครับจากนี่มาเลยนะครับเนี่ยยังไม่มีสะดุดเลยนะครับถ้าว่าท่านอยากจะคิดสูตรเล่นๆเพื่อความบันเทิงก็ลองดูนะครับเนี่ยเอาหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับมาเนี่ย8 8เห็นไหมครับงวดนี้เราก็ใช้ 7 ตัวนี้นะครับแล้วก็มาเอา 96 ซึ่งออกไปเมื่อสักครู่นะครับก็ได้ตัวนี้เลยนะครับเอา 6 กับ 7 นะครับก็ได้ 3 กับ 8 นะครับเลขตัวนี้ก็เป็นสูตรที่ น่าจับตานะครับเขาจะเดินต่อหรือไม่นั้นเราก็ไม่รู้หรอกนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่บอกว่าไม่ข้ามโฆษณาเลยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับผมเสมอ10 นิ้วขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ